รายการ
นี่คุณเป็นคนไทยหรือเปล่า คุณให้อเมริกันจิวเวิลด์เซอร์วิสมาแก้รัฐธรรมนูญไทยที่คนไทย
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวกำลังจะให้เขาตอบ
สิบหกจุดแปด ล้านเสียงรับร่างแล้วอะ
อ่ะ
<laughs> โง่ ปีนี้เราอายุหกสิบเอ็ดรอวันตายอย่างเดียวค่ะเราแก่แล้วไม่มีน้ำยาแล้วไม่ต้องไปแย่งซีนน้องเขาฉันเห็นมีแกนนำอ่ะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพันธมิตรฝ่ายสลิ่มกปปสหรือว่าฝ่ายเสื้อแดงต่างก็อยากจะไม่แย่งซีนน้องอยู่เฉยๆคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายทั้งหลายคะเหมือนดิฉันเลยค่ะนอนรอวันตายค่ะ รับใช้แต่เผด็จการน่ารำคาญ เอาเลือกตั้งโปร่งใสก็รัฐบาลชุดนี้ก็มาจากการเลือกตั้งใช่ไหมประยุทธ์ก็มาจากการเลือกตั้งเพราะสวมันเลือกแต่สวมันไม่ได้เลือกตั้งนี่มันเป็นประยุทธ์เลือกประวิตรเลือก ใช่ไหมพวกแก แล้วตอนนี้ไม่รู้เหรอยังไม่รู้ตัวอีกเหรอสองร้อยห้าสิบคนน่ะ น้องๆปัญญาชนเยาวชนออกมาทั้งประเทศเขาก็มาไล่พวกแกละสองร้อยห้าสิบคนยังจะหน้าด้านอยู่เหรอคะ เขาก็ควรลาออกไปสองร้อยห้าสิบคนได้แก้รัฐธรรมนูญน่ะแก้ง่ายๆไม่ต้องไปตั้งสสรรัฐบาลถังแตกไม่มีเงินถ้ามีสสรมันก็จะต้องมีเลือกตั้งมันต้องใช้เงินอีกหนึ่งหมื่นล้านเพราะฉะนั้นไม่ต้องเลยแก้รัฐธรรมนูญไปเลยเอาสองร้อยห้าสิบสวออกไม่ต้องมี นะแค่นั้นเลยค่ะแล้วก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ แค่นั้นเองนั่นคือสิ่งที่ประชาชนเขาต้องการแล้วก็ คืนอำนาจให้ประชาชนแล้วก็เลือกตั้งใหม่แล้วก็มี รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง อีบ้า